Mazda สอง ปีใหม่สภาพดีสีอย่างจี๊ดนะครับผมปืนสตาร์คาร์รถมือสองปทุมธานีราคาดีฟรีดาวน์จะมาแนะนำกับ Mazda สอง ที่เข้าใหม่ของทางเต็นท์นะครับเป็น Mazda สอง หนึ่งจุดสาม High Connect นะครับเป็นตัวซีดานนะครับเป็นปี สองพันสิบเก้า มาในราคา สี่แสนเก้าพัน บาทนะครับผมคันนี้รถเข้าใหม่เป็นไงบ้างมาดูกันเลยนะครับอย่างแรกเลยคันนี้เป็นสีแดง Mazda ที่ฉ่ำมากนะครับดูได้เลยว่าสีดีมากนะครับนี่ดูได้เลยว่าฉ่ำมากใครที่ชอบสีแดง Mazda นี่บอกเลยว่าไม่ควรพลาดนะครับผมคันนี้สีมาดีมากแล้วก็ตัวนี้นี่นี่ในส่วนออปชั่นนะครับ High Connect มีในส่วนของไฟ Projector นะครับผม Daytime Running Light ไฟตัดหมอกมีให้ครบแล้วนะครับผมแล้วก็ตัวนี้นี่คือดูได้เลยว่าสภาพมาดีจริงๆและส่วนของตัวนี้นี่ล้อนะครับเป็นล้อแม็กอลลอยรมดำมาให้นะครับผมเป็นแม็กอลลอยที่สภาพก็ดูดีมากนะครับไม่ได้มีร่องรอยเบียดอะไรมาเลยนะครับเป็นแม็กอลลอยขอบสิบห้านะครับผมหูกระจกนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวข้างตัวรถนะครับแล้วก็ตัวนี้นี่เป็นนี่ครับ High Connect ก็จะมีในส่วนของนะครับ Smart Entry นะครับผมสามารถล็อกรถปลดล็อกได้จากตรงนี้เลยนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นล็อกรถนี่ กดอีกทีนึงก็จะเป็นปลดล็อกนะครับผมเพราะว่าคันนี้เป็นกุญแจ keyless นะครับผมนี่ ก็สามารถล็อกรถปลดล็อกได้เช่นกันนะครับหรือว่าจะเปิดท้ายรถจากตัวกุญแจก็ได้นะครับอ่ะดูภายในกันหน่อยคันนี้ภายในเป็นไงบ้างก็เป็นรถเข้าใหม่นะครับยังไม่ได้เก็บสภาพในส่วนของเรื่องความสะอาดอะไรเลยก็นี่ดูได้เลยว่าสภาพมาอย่างนี้ก็ถือว่าสวยมากนะครับผมนี่พวกคอนโซลหน้าแรงต่างอยู่กันในสภาพดีๆเดิมๆไม่มีแตกหักไม่มีร้าวนะครับผมในส่วนของเบาะก็มาสภาพดีๆเดิมๆเช่นกันนะครับนี่ไม่มีฉีกขาดเลยคันนี้สภาพมาค่อนข้างสวยเลยนะครับนี่แล้วก็ในส่วนของนี่ให้ดูหน่อยรถเข้ามาใหม่ นี่นะครับไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะครับดูได้เลยว่าเม็ดอาร์คเรียงตัวกันสวยงามนะครับนี่โอ้โห แล้วก็นี่เดี๋ยวให้ดูตรงในส่วนของเสาหน่อย นี่ ไม่มีเบียดมาแน่นอนนะครับ ตรงนี้อ่ะโอ้โหมันแน่นจริงๆนะครับเนี่ยรถเข้าใหม่นี่นะครับอืมเหมือนไม่เคยได้ถอดเลยนี่ดูได้เลย นี่นะครับเนียนๆสวยๆนะครับผมนี่ marking นะครับจากโรงงานนะครับจับมานะครับเป็นเครื่องจักรจับมาก็คือไม่ได้มีทำสีตรงนี้มาสภาพมาดีมากนะครับไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอน ถ้าซื้อไปตัวเจอเรานะครับยินดีซื้อคืน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กันอยู่แล้วนะครับผมนี่แล้วก็พวกเนี่ยแผ่นเพจเลขเครื่องอยู่กันดีๆเดิมๆครบๆนะครับนี่ อ่ะแล้วก็มาในส่วนของด้านท้าย กับด้านท้ายคันนี้นะครับอ่ะดูได้เลยว่าเหมือนไม่ค่อยได้ใช้งาน เพราะว่าคันนี้นะครับนี่ดูได้เลยว่าสภาพเบาะเขาอยู่ดีมากๆนะครับผมในส่วนของด้านท้ายสภาพโอเคเลย นะครับดูได้เลยว่าสภาพด้านท้ายก็ไม่แพ้กันเลยนะครับอ่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้ดูด้านหลังกันหน่อย มีรอยเบียดมีรอยครูดมาไหมดูได้เลยครับรถเข้าใหม่คันนี้มาสภาพดีเดิมมากนะครับแล้วก็ตัวออปชั่นก็อย่างที่บอกไปครับมาด้าให้มาเต็มมากครับพวกเซ็นเซอร์นะครับถอยหลังสี่จุดพร้อมกล้องมองหลังด้วย แล้วก็ในส่วนของการเก็บสัมภาระอ่ะดูได้เลย ค่อนข้างที่จะกว้างขวางนะครับเก็บได้เยอะแน่นอนแล้วก็ตัวนี้นะครับนี่ มีในส่วนของพวกอ่ะชุดอุปกรณ์อะไหล่ครับอยู่กันครบๆนะครับผมพวกอ่าชุดอ่ายางอะไหล่แล้วก็ประแจนะครับผมถ้าแม่แรงหรืออะไรมันหายไปเนี่ยตรงนี้เดี๋ยวเราหามาใส่ใหม่ให้นะครับแต่นี่คือนี่อยู่กันเดิมๆครับเซตเดิมเขาเลย ครับถือว่าได้ของเดิมไปดีเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้ Mazda Sedan จุดเด่นของเขาเลยคืออ่าเป็นรถอีโคคาร์สี่ประตูที่สามารถพับเบาะได้ นี่นะครับ นี่ ดูได้เลยว่าอ่ะเนี่ยมันพับได้ประมาณนี้เพราะว่าอ่าติดเบาะด้านหน้าครับเดี๋ยวผมทำให้ดูก็คือตัวนี้เนี่ยมันค่อนข้างอเนกประสงค์นะครับในเรื่องของการอ่าเก็บของหรือขนคนก็ได้นะครับผมถือว่าเป็นรถคันหนึ่งที่ อ่าคุ้มค่าในเรื่องของราคามากนะครับเพราะมันอเนกประสงค์มากนะครับนี่ ดูได้เลยว่าอ่ะเนี่ยเวลานั้นก็พับ หกสิบ สี่สิบ ได้นะครับ จะขนของคนคนคู่กันไปก็ได้นะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นการใช้งานค่อนข้างที่จะหลากหลายเลย แล้วก็มา ดูฝั่งนี้กันหน่อยนี่ สภาพนะครับอ่ะรถเข้าใหม่นะครับ ก็สภาพประมาณนี้เลยนะครับค่อนข้างที่จะโอเคเลยครับผมไม่ได้มีร่องรอยอะไรใหญ่ๆให้เห็นนะครับ ว่ามันมีเกิดจากการชนมาเดี๋ยวเปิดให้ดูด้วยก็ได้ครับใน ในเรื่องของพวกชนหนักจมน้ำคว่ำนะครับ ไม่มีแน่นอนอ่ะ เปิดให้ดูเลย นี่ครับเม็ดอาร์คอยู่เดิมนะครับเรียงตัวกันสวยงามนะครับนี่ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้อ่ะเปิดเสาให้ดูเลยนะครับ ด้านท้ายบอกเอ้าด้านกลางตัวรถไม่มีด้านท้ายอาจจะมีมาก็ได้อ่ะเปิดให้ดูเลยนี่นะฮะ เรียงกันเดิมๆครับสวยๆไม่มีชนเข้ามาอย่างแน่นอน แล้วก็อ่ะเดี๋ยวให้ดูในส่วนของเออเลขไมล์ออปชั่นภายในคร่าวๆนะครับ ว่าคันนี้นะครับได้อะไรมาบ้าง โอ้ยครับมาต่อกันเลยนะครับในส่วนภายในออปชั่นต่อมาที่ต่อจาก keyless ก็คือนี่ในส่วนของตรงนี้ก็คือเป็นปุ่ม push start สตาร์ทรถง่ายๆเพียงเหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่มนะครับนี่ก็คือง่ายๆเลยครับไม่ต้องยุ่งยากอะไรครับ เสียบไขกุญแจอะไรให้มันยุ่งยากนี่ครับกดปุ่มเดียวรถสตาร์ทติดชึ่งเลย แล้วก็ตัวนี้ครับเลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า กิโลไมล์ประมาณนี้ครับกับรถปี สองพันสิบเก้า ถือว่าเป็นไมล์ที่ใช้งานปกติทั่วไปนะครับไม่ได้เยอะอะไรเลยนะครับผมก็คือใช้งานตามชีวิตประจำวันทั่วไป แล้วก็ตัวนี้ออปชันมีอะไรบ้างนะครับก็ Head Up Display พวงมาลัยสามก้าน Multi Function Cruise Control นะครับพวกนี้นี่ก็คือผมเคยรีวิวไปบ้างแล้วอะถ้าใครอยากหาข้อมูลเพิ่มเติมผมบอกเลยว่ามันก็มีในคลิปเก่าๆนะครับบอกวิธีการใช้งานไว้ค่อนข้างเยอะแล้ว ตัวนี้ได้อะไรบ้างอะไฟหน้าออโต้นะครับผมขึ้นรถมาไม่ต้องเปิดไฟหน้านะครับเวลากลางคืนเขาเปิดให้เองตัวนี้มีมาให้แล้ว ในส่วนของนี่ครับที่ปัดน้ำฝนหน่วงเวลาออโต้มีให้ครบนะครับผมแล้วก็นี่ในส่วนของแอร์แอมแบบปรับ manual นะครับผมแล้วก็ออโต้ด้วยนะครับผมก็คือเวลานั้นอ่ะปรับออโต้ได้นี่ หรือจะปรับ manual ก็ปรับได้นะครับผมมาเวลานั้นอยากได้ความเย็นค่อนข้างเยอะหน่อยแรงลมมา เลือกกันได้ตามใจชอบเลย แล้วก็ตัวนี้นี่มีจอจอ touch screen มาด้วยนะครับผมนี่ออปชันก็คือค่อนข้างเยอะนะครับผมสามารถต่อบลูทูธได้ สามารถต่อพวกเครื่องเสียงได้นะครับพวก เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับ ซี ดี ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ฮะก็คือให้ครบเลยนะครับผมกับตัวจอตัวนี้แล้วก็ในส่วนของนี่ เวลานั้นขับไปปุ๊บมันใช้งานไม่ได้ก็จะมีในส่วนของตัวนี้ นะครับเป็นเหมือน Command Commander Center เพราะว่าเวลาขับขี่อยู่นะครับ ตัวจอเขาจะล็อกไม่ให้ใช้งานนะครับเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนนะครับ ตัวนี้ก็คือถือว่าเป็นเหมือนเมาส์นะครับมาทำหน้าที่แทนนะครับ เราไม่จำเป็นต้องไปแตะอะไรให้มันยุ่งยากครับ ตัวนี้ก็ถือว่าใช้งานได้ค่อนข้างที่จะโอเคเลย ปรับตัวแป๊บเดียวก็ชินนะครับผมแล้วก็ตัวนี้เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับผมแถวตรง มีในส่วนของนี่การ shift เกียร์ได้ด้วยนะครับผมตัวนี้นะครับก็ถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคเลยขึ้นเขาทางชันไม่มีปัญหามีโหมดสปอร์ตไว้เร่งแซงด้วยนะครับตัวนี้ดันขึ้นปุ๊บเปิดโหมดสปอร์ตนะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคเลย แล้วก็อย่างที่ผมบอกไปตัวนี้พอร์ตการเชื่อมต่อนะครับพวก power outlet นะครับ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะครับผม เอส ดี card คันนี้ยังมีมาให้อยู่เลยนี่ถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้มี ซี ดี มาให้ด้วย ถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคเลยครับสำหรับใครที่แบบเออชอบในการส่วนของการพอร์ตเชื่อมต่อที่มันหลากหลายหน่อย ตัวนี้ถือว่าโอเคเลย แล้วก็ตัวนี้นี่เดี๋ยวผมบอกไปเป็นตัว หนึ่งจุดสาม High Connect นะครับว่ามันจะมีอะไรบ้าง ตรงนี้จะเป็นแบบหนัง อะไรหลายๆอย่างการออกแบบของเขานะครับดีไซน์ Mazda เนี่ยถือว่าได้มาค่อนข้างดีมากนะครับแล้วก็ออปชันเนี่ยได้มาเยอะด้วย ถือว่าเป็นรถที่อ่าอีโคคาร์ที่คุ้มค่าตัวมากครับอะไรหลายๆอย่างเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะครบครันเลยนะครับผมใครที่แบบชอบรถที่มีความสปอร์ตมีออปชั่นตัวนี้นะครับให้มาแล้วค่อนข้างครบเลย แล้วก็ในส่วนของสภาพเครื่องยนต์เป็นไงบ้างเดี๋ยวตามไปดูกันเลยโอเคครับมาในส่วนเครื่องยนต์เขานะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์นะครับเบนซิน พันสามร้อย ซีซีนะครับผมก็เป็นเครื่องยนต์ที่ประหยัดน้ำมันนะครับใครที่สู้ราคาน้ำมันยุคนี้ไม่ไหวคันนี้นะครับผมแนะนำเลยนะครับค่อนข้างที่จะประหยัดเลยและสภาพเป็นไงบ้างนะครับกับรถเข้าใหม่ ดูได้เลยว่าสภาพเขามาค่อนข้างเดิมๆนะครับผมดูได้เลยว่าเครื่องไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับมีพวก marking แรงต่างอยู่ครบนะครับผมฝั่งนี้ก็เช่นกันนะครับผมนี่ marking แรงต่างอยู่กันโอเคเดิมๆนะครับผมในส่วนฝาโปร่งนะครับก็ฝาเดิมนะครับผมมกนะครับ แล้วก็นี่ตัว marking Mazda นะครับก็คือตัวนี้เป็นฝาเดิมๆนะครับไม่ได้มีถอดเปลี่ยนมา แล้วก็ตัวนี้เนี่ยคือมีรับประกันในส่วนของพวกเครื่องเกียร์กล่องนะครับ อี ซี ยู นะครับผมไปด้วยราคานี้ครับ สี่แสนเก้าพัน บาท มีรับประกันให้ แล้วก็ในส่วนของพวกของเหลว ก่อนออกรถไปเรามีถ่ายเปลี่ยนพวกของเหลวน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ให้เรียบร้อยนะครับออกไปไม่ต้องไปทำอะไรแล้วได้รถสภาพพร้อมขับใช้งานไปเลยนะครับผมก็ตัวนี้เดี๋ยวผมมาย้ำราคากันหน่อยนะครับนี่ กับเจ้าคันนี้ครับเป็น Mazda สอง หนึ่งจุดสาม High Connect นะครับเป็นปี สองพันสิบเก้า นะครับผมมาในราคา สี่แสนเก้าพัน บาทนะครับผมก็สำหรับใครที่สนใจนะครับสามารถติดต่อไปได้ทางนะครับเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ด้านล่างได้เลยนะครับเป็น ศูนย์ เก้า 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 หก เก้า หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เก้า นะครับผมสามารถโทรมาหาที่ปรึกษาการขายได้เลยครับเรามีที่ปรึกษาการขายพร้อมปิดจบอยู่ตลอดเวลานะครับหรือจะเป็น ไลน์ แอดที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนะครับสำหรับใครที่ไม่สะดวกนะครับโทรคุยก็สามารถพิมพ์พูดคุย ไลน์ แอดไว้ได้นะครับผมแล้วก็แล้ววันนี้ใครชอบคลิปนะครับที่เอารถมาอัปเดตเข้าใหม่นะครับก็สามารถนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ได้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปอย่างนี้นะครับที่อัปเดตกันอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับผมก็สามารถพิมพ์พูดคุยคอมเมนต์กันได้ครับติชมกันได้นะครับตรงไหนผมพลาดไปสามารถพิมพ์พูดคุยขอเพิ่มเติมได้นะครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมกับเจ้า Mazda สอง ตัวสีแดงคันนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ